กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของ Most News นะคะ และในช่วงนี้ค่ะ เรามีศัพท์วิทย์วลคำมานำเสนอนะคะ โดยคุณเอกราชทองสิมา วันนี้จะเป็นเรื่องของอะไรนั้นติดตามได้ในช่วงของ Most Know Why ค่ะ
วันนี้นี่ก็มานะเล่นของเล่นอีกหนึ่งชิ้นนะครับในองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครับ เห็นไหมครับพลาสมา เคลื่อนมือไปตรงไหนนะครับแสงก็จะตามมือเราไปตามนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นของเล่นอีกหนึ่งชิ้นนะครับณสถานที่แห่งนี้ที่โหเรียกว่าฮอตทีเดียวครับขายดีมากๆครับวันนี้ครับเราก็เลยมาทำความรู้จักกับคำว่าพลาสมากันนะครับ
พลาสมาคือแก๊สที่มีสภาพเป็นไอออน และมักจะถือเป็นสถานะหนึ่งของสสาร การมีสภาพเป็นไอออนดังกล่าวนี้ หมายความว่าจะมีอิเล็กตรอนอย่างน้อยหนึ่งตัว ถูกดึงออกจากโมเลกุลประจุไฟฟ้าอิสระ ทำให้พลาสมามีสภาพการนำไฟฟ้าเกิดขึ้น
พลาสมาจะทำหน้าที่นะครับตามความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับความร้อนจากร่างกายจากมือเราเนี่ยนะครับก็จะถูกพาแสงนะครับไปตามพื้นที่ที่เราได้นำทางไปนะครับพลาสมาถือว่าเป็นสสารที่สี่นะครับในจักรวาลนี้เลยนะครับนอกจากของแข็ง ของเหลว ก๊าซ ก็จะมีตัวนี้แหละครับพลาสมาถือว่าเป็นภาวะของก๊าซที่มีประจุไฟฟ้าทั้งบวกแล้วก็ทั้งลบโดยเฉลี่ยเท่าๆกันนะครับคุณสมบัติทางไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงจากก๊าซในภาวะปกติอย่างก๊าซไฮโดรเจนก๊าซไฮโดรเจนนี่จะเป็นตัวเบาที่สุดนะครับสำหรับในประเภทของก๊าซต่างๆนะครับและเบาๆแบบนี้เนี่ยนะครับพลาสมาจะชอบเหลือเกินนะครับการทำงานก็จะง่ายขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าสสารเป็นตัวที่หนัก ยิ่งหนักยิ่งทำงานยากครับไฮโดรเจนถือว่าเป็นตัวเบาเพราะฉะนั้นนี่การทำงานก็จะเกิดขึ้นโดยง่ายแบบนี้นะครับความร้อนที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยนะครับจากรังสีพลาสมาจะประกอบไปด้วยอนุภาคที่มีไอออนจะมีความเร็วต่ำครับอยู่ที่ประมาณ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาทีนะครับในธรรมชาติเราจะเห็นตัวอย่างอย่างพลาสมาเนี่ยนะครับจากบนฟ้าเลยเวลาฟ้าแลบนะฮะฟ้าผ่าเราจะเห็นแสงประมาณแบบนี้เนี่ยนะครับ ลงไปตามพื้นต่างๆนะครับซึ่งถ้าตรงไหนมีจุดดึงดูดที่มากพอฟ้าและฟ้าผ่าเหล่านี้ก็จะลงไปตรงนั้นได้ง่ายขึ้นนะครับปฏิกิริยาพลาสมาจะประกอบไปด้วยกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงนะครับการเกิดพลาสมา ตัวนี้จะเรียกว่าพลาสมาร้อนนะครับอย่างเช่นบริเวณบริเวณใจกลางดวงอาทิตย์ใจกลางดวงอาทิตย์นี้นะครับจะมีปฏิกิริยานิวเคลียสฟิวชันขึ้นนะครับปฏิกิริยาตัวนี้นะครับก่อให้เกิดของอะตอมของไฮโดรเจนในสถานะของพลาสมาร้อนหลอมตัวรวมกันเป็นอะตอมฮีเลียมอ่ะและนี่ก็คือสสารที่สี่ในโลกนะครับพลาสมานั่นเองนะครับใครอยากเล่นตามมาเล่นได้ที่นี่เลยนะครับองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันในตอนต่อไปสวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณคุณเอกราชทองสีมานะคะ ที่มีศัพท์วิทย์วลคำมานำเสนอ คือบางครั้งเนี่ย่เรารู้จักแต่เราก็ไม่รู้ว่าที่มาของคำว่าพลาสมาเนี่ยมาจากไหนอย่างไรบ้าง
ใช เราได้ยินอยู่บ่อยๆ เรื่องของคำว่าพลาสมาใช่ไหมครับ
มากค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องของโทรทัศน์ที่เราดูเนี่ยมันจะมีพลาสมาทีวี
อ่า ใช่ค่ะ อันนี้เคยได้ยินค่ะ
ใช่ไหมฮะ ก็พอวันนี้ได้ฟังคุณเอกราชแล้วจะทำให้รู้เลยว่าเรื่องของอนุภาคว่ามันมีบทบาทสำคัญมากเลยดีนะฮะเวลามันชนกันตุ้มขึ้นมาแล้วมันเกิดอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะ
ซึ่งสถานะของสสารที่มีชื่อว่าพลาสมาในทางฟิสิกส์และเคมี
อืม
พลาสมานั้นคือแก๊สนะคะที่มีสภาพเป็นไอออนค่ะ
ฮะ
และมักจะถือเป็นสถานะหนึ่งของสสารนั่นเอง
อืม
สถานะที่สี่ของสสารนี้ก็คือพลาสมาตัวนี้เนี่ยนะคะมีการเอ่ยถึงครั้งแรกนะคะ
ครับ
โดยเซอร์วิลเลียมครูกนั่นเองค่ะ เมื่อคริสตศักราช หนึ่งแปดเจ็ดเก้า โอ้โห ตั้งแต่
ไม่รู้ตั้งไหนตอนไหนแล้วนะฮะ
ไม่ไม่แน่ใจว่าแนนอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็มีการคิดคำว่าพลาสมาขึ้นมาค่ะ
ฮะ
โดยเออร์วิงแลงมัวนะคะ เมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ เนื่องจากเขานึกถึงพลาสมาของเลือดจริงๆแล้วในเรื่องของระบบวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีความที่เป็นมาเป็นไป
อ๋อ
มีที่มาที่ไปค่อนข้าง
ใช่ใช่คือคือคือนักวิทยาศาสตร์หรืออาจจะเป็นแพทย์หรือจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของการที่บางครั้งค้นพบโดยบังเอิญ
ซับซ้อนนะคะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ อืม
นะแล้วก็หลายครั้งทีเดียวเจอลักษณะของการที่คิดอะ
ค่ะ
เอ๊ะสงสัยไงเป็นคนคิดสงสัยใช่ว่าเอ๊ะทำไมเลือดมันมีพลาสมาเพราะฉะนั้นอย่างอื่นมันจะเป็นพลาสมาได้หรือไม่
สงสัยไว้ก่อนค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆรอบๆตัว
ค่ะ
อันนี้เองเป็นเรื่องหนึ่งที่ถ้าหากว่าใครที่เป็นเยาวชนเป็นนักคิดเนี่ยพลังของวิทยาศาสตร์นี่จะทำให้พวกเขาเหล่านั้นอาจจะกลายเป็นนักวิจัยอาจจะกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นคุณหมอเป็นใครต่อใครที่สามารถนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปแปลงสภาพ
ค่ะ อืมอันนี้คือสิ่งสำคัญ
ใช่ไหมฮะไปคิดค้นไปต่อยอดไปทำอะไรต่อมีอะไรพวกนี้แล้วมันได้ประโยชน์ขึ้นมาอีกมากมายทีเดียว
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นศัพท์พวกนี้เนี่ยณวันนี้เวลาที่เราได้ยินแล้วเราต้องเข้าใจด้วย
อืม
มันถึงจะเป็นเรื่องที่เราจะใช้ประโยชน์ได้
อ่ะ
นะครับ
ก็เข้าใจกันแล้วนะคะว่าพลาสมานั้นคืออะไร พักกันสักครู่ค่ะในช่วงหน้านะคะสำหรับ Most Issue ต้องบอกเลยว่าณวันนี้หลายคนอาจจะสงสัยอย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นรายการ
อืม ฮะ ครับ
ดิจิตอลทีวีทีวีดิจิตอลจะมีการเตรียมตัวอะไรอย่างไรบ้างเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
อืม